พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตร น้ำสรง และพุ่มดอกบัว ไปถวายแด่พระครูสารกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 6 รอบ 72 ปี วันนี้ณวัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้เชิญพระไตร น้ำสรง และพุ่มดอกบัวพระราชทาน ถวายแด่พระครูสารกิจโกศล สุดใจนิสโสโก เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม ในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของพระครูสารกิจโกศล ครบ 6 รอบ 72 ปี ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้เชิญพานดอกบัวพระราชทานไปถวายด้วย พระครูสารกิจโกศล สุดใจนิสโสโก มีนามเดิมว่าสุดใจคำบุญมา เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2492 บิดาและมารดาชื่อนายไทยและนางเผือกคำบุญมา เป็นชาวอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2513 สอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรม 4 ประโยค สำเร็จการศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแห่งปูเน่ สาธารณรัฐอินเดีย และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมคธ สาธารณรัฐอินเดียเป็นพระเถระผู้มั่นคงในคุณธรรมสัมมาปฏิบัติ มีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตาและชอบช่วยเหลือสังคม จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพระสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชน โดยปฏิบัติศาสนกิจบริหารกิจการคณะสงฆ์ในจังหวัดอุบลราชธานีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ด้วยดีตลอดมา